สวัสดีครับเป็นไงครับพี่
สวัสดีครับ ก็
การบริการที่นี่
สุดยอดครับ
ครับผมเซลล์ดีไหมเอ่ย
รู้สึกดีครับ ก็ติดตามงาน
นน
ติดตามงานได้ดีอะครับ
ครับผมนะ
ครับ
ก็รถที่นี่
ซื้อรถกับใครคะซื้อกับใคร
ซื้อรถกับคุณโต๊ดครับ
โอ้โหให้เครดิตกับตัวเองนะเนี่ย
ซื้อกับคุณโต๊ดอ๋อคุณโต๊ดนะคะ
ครับ
โอเคครับมี
เพราะว่าคุณโต๊ดเขาติดตามงานดี
ครับ
ครับ ช่วยผมหลายอย่าง
เรื่องเครดิตทุกอย่างเนาะ
เรื่องเครดิตครับผม
ครับผมโอเคเป็นไปได้นะครับจะแนะนำคนมาซื้อที่นี่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ชัวร์ครับ ถ้ามีอะไรก็คือถูกใจครับ
รถถูกใจไหมคะ เดี๋ยวเนาะ
คือหลายอย่างก็คือรถก็ ค่อนข้างจะดี เท่าที่ดูนะ
ครับ
ภายนอก
จะ
ก็ดี
ครับขอบคุณมากครับ
เท่าที่ลองครับ
ครับผมโอเคว่าวันนี้ก็ได้เลิกดีเนาะพี่เนาะรับรถก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะพี่นะ
ครับผม โอ้สาธุ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ครับ
บาย